สวัสบบดีพี่น้องมนีแสงดากมาแวะน้องสาวพี่น้องมาามข่าวมันเป็นอะไรอัเยี่ยมน้องสาวพี่น้องมาแหวนเยี่ยมน้องสาวอยู่กันสองคนพี่น้องถ้าแม่นว่าเอื้อบอบาทัดกับบได้มาอยู่ด้อยกันไปเฮียนอยู่ปักซีเป็นแน่นี่มากคเป็นห่วงอยู่พี่น้องลมแห้งพี่น้อง ไยยก่ตาญพวกใหม่ไก่เฮือนในปลูกแล้วทัดแล้วกระขึ้นคือเขาแม่มันเ,นเรียนโทรศัพท์ถ้าเออปยอยู่กอยู่สองคนไน้ไห ดูกันมาบ่ดูกันมาหน่อยนี่เลยพี่น้องเฮ้ยชีวิตคนเฮาดูกันว่นแรกก็ต้องจากกันไปดูกันสองคนไหมนะ้อยดูช่องเมนูที่เห็นฮะางด้ัน อันนี้ก็เอื่อยไปเฮียนแล้วก็พาตัดแล้วก็มามาเฉอๆกันมา,มา,มาดูมื่อน,นี้ผู้พาตัดเพิ่นบุนอยู่เนี่ยเพิ่นไปร้านข้าเพิ่นไปชื่อชื่อนมชื่อน้อนำไม่นอ้อง แม่กันแยกทางกันพี่น้องเอ้ยอีกซ้ำบ,บ่น้ำแม่กันยังมาทุกว่าอะไรพี่น้องคนเฮามันกันยังบ่แล้วตรงพี่น้องเจนตีเก่าตีฝ่ามากับตีมาหอดแต่นี้แต่นี้ไปกับโได้ตีซัำ เห็นจังได้เป็น้องชีวิตของคนเฮาหัวกันบ่ได้เมื่อเสาร์นี้เห็นเพิ่นซักเสือฝ่าพี่น้องซักเสือฝ่าแล้วก็ไปเอาลูกอันนี้ก็สิเป็นขัวของ,องเพิ่งนกขัวเห็ดยังไม่ยุงข้าเดี๋ยพี่น้องไม่มันลาย ตัดมาเห็นมันบ่มีไม้อออยู่บ้านเท่ากันคู่มือนีไมีโคกไม่ป่าก,กับไหมหน้าไผ่หน้าเล่า่ได้คือตึกก่อนพี่ไหมนหน้าไผ่เบิร์ตเลยกัอบบ่มีท่านใช้เล็กกับราคาสูงคู่มือราคาสูงเอาเมื่อนี้าานแสงดาวกับวาซิมาเยี่ยมกับเพื่อนกับโบยู่ใช่้อง แสงดาวก็สซิได้แต่เท่านี้แหละซีด้จุกคลิปเด้พี่น้องมาเหมือก่อนมันไข่เนาะไข่เข้ามาห้าเลยตื่นตัว,วออกซ้ำเอามาวันนี้แสงดาวซีดจุกคลิปไดนะ้ไม่นองอย่าลืมกดไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งสองแสงดาวเชนเดลเอามาวันนี้เขากำลมาสบายดีสบายดี somebody